เข็ดแล้ว นางเอกไซส์มินิลั่นรักครั้งใหม่ จะค่อยๆเดินอย่างมั่นคง อีกหนึ่งนางเอกสาวไซส์มินิมากฝีมืออย่าง มินพีชญาวัฒนามนตรี เราจะเห็นผลงานมากมายหลากหลายด้าน เรียกได้ว่างานในวงการบันเทิงก็ปัง และก็มีธุรกิจส่วนตัวอีกด้วย งานลงตัวขนาดนี้สำหรับเรื่องความรักก็หัวใจสีชมพูสุดๆที่ได้เผยภาพสวีทหนุ่มปริศนา ก่อนหน้านี้หลายคนเข้าใจผิดเป็นพระเอกสุดฮอตวินเมธาวิน จนกระทั่งสาวมินออกมาบอกว่าไม่ใช่ และขอโทษหนุ่มวินทำให้ถูกโยง สำหรับรักครั้งนี้ สาวมินเปิดใจผ่านวันบันเทิง บอกว่าความรักครั้งนี้ให้เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อยเป็นค่อยไป ขอบคุณทุกคนที่เชียร์และเป็นกำลังใจให้ ตนเป็นคนจริงจังกับความรัก ถ้าใช่ก็ก้าวสเต็ปถัดไป แต่ก็ไม่รีบ หนุ่มคนนี้เป็นเพื่อนกันมานาน แต่ยังไม่ขอเปิดเผยข้อมูลมากกว่านี้ ครั้งนี้จะไม่วิ่งเร็วและหกล้มแล้ว จะค่อยๆเดินอย่างมั่นคง